สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไทบ้านคาเฟ่ครับสวนอาหารไทบ้านคาเฟ่ที่อำเภอสหัสขันธ์เขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมครับวันนี้จะ มีการนัดมากินก๋วยเตี๋ยว20ถ้วยวันนี้นี่ครับสวนอาหารคาเฟ่ไทบ้านนะครับ ในอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่บรรยากาศหน้าร้านเขานี่ดูเลย ติดข้างทางถนนใครที่เข้ามา อำเภอสหัสขันธ์ทางไปสะพานเทพสุดาก็ต้องผ่านร้านนี้อยู่ติดถนน นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน บรรยากาศ ข้างใน เขาเป็นยังไงบ้างนัดมานี่ขอบคุณพี่ปองชัยนะครับคุณปองชัยขายรถจะชวนผมมา ไปรับผมที่บ้านเลยมากินก๋วยเตี๋ยวท้ากัน20ถ้วยวันนี้ผมว่าผมจะกินหมดหรือเปล่า มาดูกันนะครับ เข้าไปดูบรรยากาศข้างใน กัน เดี๋ยวกำลังจัด ก๋วยเตี๋ยวให้ผมอยู่มันเป็นเหมือนว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับนี่ข้างในเขาจะประดับดอกไม้อย่างเงี้ยนะ โอ้เชิญครับเชิญนะครับข้างฝั่งด้านนู้นอะไรครับเป็นอะไรครับเนี่ย ฮะ เขาเรียกอะไรนะ ครับ ห้องอาหารเหมือนกันนั่งฝั่งด้านนู้นได้ ทางนั้นตั้งหน้าก็ที่มือผมชี้ไปมันเป็นวงดนตรีเขาร้องเพลงช่วงเวลากลางคืนนะครับ นี่โต๊ะนั่งเต็มหมดเลยแถวนี้ ร้านคือเปิดนี่ฝั่งด้านนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเขานี่ นะครับ นี่บรรยากาศโต๊ะนั่งเขา ประมาณนี้มาดู ก๋วยเตี๋ยวที่จัดให้ผมตามที่ผมพูดไว้นะ เส้นหมี่เหลือง10ถ้วย เส้นหมี่ขาว10ถ้วย นะครับ สูตรก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ย ประมาณเนี้ยโอ้น้ำซุป
เสร็จแล้วครับ เสิร์ฟให้หน่อย
ถ้วยหนึ่งราคาเท่าไหร่พี่เริ่มต้นเนี่ยเล็กๆเนี่ย
โปรโมชั่นครับ
ฮะ
3 วันนี้9 บาทครับคุณอันครับ
เหรอ
9 บาท
เออ
โอ้ยถือใจครับว่าท่านต่อไป
<laughs> เยี่ยม โอ้
3 วันนะ17 18 19นี่9 บาท
เหรอ
แต่ถ้าวันนี้ คุณอันทานได้20ถ้วยภายในเวลา20 นาทีไม่ต้องจ่ายตังค์
ครับ
ผมให้ปลาร้าไทยบ้านไปอีก2 แพ็ค
โอเคครับ
จัดไปอ่ะไปผมจะไปเสิร์ฟเลย
ครับผมโอเค ตามว่านั่นเลย เดี๋ยว ผมจะนั่งกินฝั่งด้านโน้นแหละเอาก็จัดไว้เลยเดี๋ยวผมจะกินหมดไหม20ถ้วยลองดู นะครับ
ใช่นี่ไงเอามาให้หมดเลยในกระป๋องอ่ะ
เวลาเปิดนี่กี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มมันเนี่ย เวลาเปิดเรียกว่าเขาเปิดยังไงร้านเนี่ยพี่
บอกอันหน่อยบอกอันหน่อย
เขาเปิดยังไงครับอาทิตย์
เวลาเปิดนะคะก็10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ก็ตอนเย็นก็จะมีดนตรีสดให้ฟังด้วยค่ะทุกวันเลยค่ะ
ครับผม ครับโอ
น้อกจากก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะมีอาหาร
ตอนเย็นนะ
ลาวไทย มีบริการด้วยค่ะ
ครับอ๋อครับผม ครับโอ้ประมาณนี้เนาะครับท่านผู้ชมใครที่มาเที่ยวนี้อย่าลืมนะครับแวะเข้ามาถึงในอำเภอสหัสขันธ์แล้วถ้าเลี้ยวซ้ายน่ะเข้าไปทางสะพานเทพสุดา ก่อนถึงสะพานเทพสุดาเจอนะอยู่ริมถนนนะครับ
อันนี้
ในอำเภอสหัสขันธ์
ของสัมมนาคุณถ้า พี่อันกาฬสินธุ์ กินหมด20ถ้วยภายใน20นาทีปลาร้าไทยบ้าน
ครับขอบคุณมากได้เลย
ตำส้มตำอยู่บ้านอร่อยแน่นอน
เออครับผม
มาดูว่าจะได้ไหมนะครับ
ได้ได้ลองดูลองดู หมดได้หมดก็ต้องลองดู
ผสมไปเลย ผสมเลย เอาแบบทีเดียว
มิว มิว กลับมาบ่ กันไก่มาน้ำแน่ มีกันไก่บ่
เลย6ถ้วย
เตี๋ยวเรือน้ำตก
มีทุกน้ำครับน้ำตกน้ำใสต้มยำแห้ง
แม่นบ่
ครบทุกน้ำเลย
โอ้
อร่อยคนละรสชาติ
อันนี้จ้างคนที่เคยทำก๋วยเตี๋ยวมาขายใช่ไหมมาทำใช่ไหม
ต้องถามมอสเลยครับมอสเคลียร์ทุกอย่าง
คุณนั้น
ครับ
ผมจะนี่ต้นตำรับเลยนะ
เลย
นี่อีกร้านในเมืองนี่ของแกเลยนะที่ต้นโพซอยอภัย
เออ
ก้นหอย
ผมคุ้นหูอยู่เคยไปกินร้านแกอยู่
นี่
ที่อยู่แถวๆตรงนั่นน่ะผมจำได้
ใช่
ตรงที่ทางไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือราคาเท่าไหร่10 บาทหรือ9 บาทเออนะผมเคยไปกินร้านแกอยู่ แต่ก่อนเนี่ย
นี่พี่ ได้คุณนั้นเลย
เสิร์ฟหน่อยครับ เสิร์ฟให้หน่อย อันนี้ไปโต๊ะนู้นด้วยนะครับ3ถ้วย
นาหลังจากที่ชนะ กินฟรีแล้วก็ ปลาร้าไทยบ้านมอบให้2แพ็คจุๆไปเลย
ใช้เวลา
20 นาที
20 นาทีเท่ากี่ถ้วย
20 ถ้วย
20 ถ้วยนะครับ
ผมมาดูกันว่าคุณอั๋นเนี่ยจะทำได้หรือไม่นะครับเป็นกำลังใจพี่น้อง นี่กำลังใจนะครับ
ครับ
เริ่มเลยไหมครับเริ่มเลยไหม
เอา
หรือว่ารอให้มาครบก่อน
แล้วแต่ครับแล้วแต่นะ
เดี๋ยวมาครบก่อนเริ่มทีเดียวเนาะ
ได้
โอเค รอดู
ครับ
ประมาณนี้
โอเค
ประมาณนี้ 4 3 2 action พร้อมแล้วนะครับกับก๋วยเตี๋ยวเรือเศรษฐีเรือทองก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาวันนี้ผมท้าคุณอั๋นนะครับ20ถ้วยสั่งมาครบเรียบร้อยแล้วกับภายในระยะเวลา20นาที ถ้าท่านกินหมดภายใน20นาทีไม่ต้องจ่ายตังค์แถมปลาร้าอีก2แพ็ค พร้อมนะครับคุณอั๋นครับ
ไม่มีตะเกียบกินใช่ไหมเนี่ย
จับเวลาเริ่มเลยนะครับ อ๋อมีเอ้า
แล้วจะให้ผมชีพตะเกียบเนี่ยเหรอ
โอ้เอามาครับโอ้ย
ตะเกียบเอามาอันเดียวก็ได้
ตะเกียบ เอาตะเกียบอันเดียวแต่ต้องหมดทั้งน้ำด้วยนะ
อ้าวหมดทั้งน้ำอีก
น้ำด้วยคุณอัน
เรือไม่หมดน้ำได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาน้ำด้วย
โอ้ย
โอ้ยมาทางคนว่าเอาหมดน้ำด้วยเอาช้อนมาช้อนมายังโอเค อ่ะพร้อมนะครับ20นาที เอาแล้วนะครับดูนะครับ5 4 3 2ไปจับเวลา เอาละครับถ้วยแรกของคุณอั๋นกาฬสินธุ์ เอา20ถ้วยครับ อร่อยไหมครับ แซ่บ เพื่อพิชิตชิงน้ำปลาร้าไทยบ้าน เอาเป็นกำลังใจนะครับ20นาทีตก คือ20นาทีนี่ตกถ้วยละ1นาทีไหมประมาณ1นาที นะครับ
ธรรมดามือกล้องสิบ่ได้กินเลย
หมดไปแล้ว มือกล้องกันจนแซ่บครับพี่น้องเบื้องนี่โอ้อดใจบ่ไหว โอเคครับหมดไปแล้วครับถ้วยหนึ่งมาหมดไปแล้วถ้วยหนึ่งเอาไปต่อครับไปต่อ ถ้วยที่2ครับ เอามา สุดยอดสุดยอด น้ำโอ้ยน้ำไม่ใช่ละน้ำ นี่
นี่เดี๋ยวน้ำเรา
เดี๋ยวสิแค้นเดี๋ยวสิแค้น พิชิตนะครับ1นาทีผ่านไปพิชิตปลาร้าไทยบ้าน1นาทีผ่านไป มาดูกันว่าคุณอั๋นจะทำได้หรือไม่นะครับ
คือสิอิ่มไว้ให้จานซองถ้วยหนึ่ง
เอา มา เอาครับเอาหมดไปแล้วถ้วยที่2ครับ เอา โอ้ยเพิ่ง1นาทีเอง1นาทีครึ่งเองสบาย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 20ถ้วยนี่ มื้อแรกก็ต้องกินเขาด้วย <laughs> อิ่ม มาครับมาเวลายังเดินไปเรื่อยๆครับ20ถ้วย20นาที ซดน้ำด้วยนะคุณอันนะเอาน้ำด้วย
เดี๋ยวให้กินมากน้ำ
ครับ
เดี๋ยวมันจะ ไม่ไหว
2นาทีผ่านไป 2 นาทีผ่านไปเอามา เอาลมเอา นี่2 นาทีผ่านไป เอา โอเคอาจารย์คัดเลยเดี๋ยวมาเอาตอนจะหมดนะ เป็นยังไงครับ9 นาทีผ่านไปครับคุณอันครับ โอ้โหยังพอมีเวลานะครับ อีก10 นาที
กินของมากคือไม่ได้เนี่ย
อะไรครับ
กินของยิ่งยันมากมันกันไม่ได้อิ่มมาแต่บ้านเนาะ
เดี๋ยวอันนี้อัดปีกเพราะว่าเขาสิบ่ได้กินข้าวแรงเลยบัดนี้ ข้าวแรงเขามากินมื้อนี่ โอ้คือสิเบื่อก๋วยเตี๋ยวไปอาทิตย์นึงนี่แหละ9 นาที 38 วินาทีครับผ่านไปครับ หมดไปแล้วครับนี่คือถ้วยน่าจะเป็นถ้วยที่10ใช่ไหม2 4 6 8 9อ๋อนี่ถ้วยที่10 7 นาที เป็นกำลังใจจะได้หรือไม่ได้มาดูกันนะครับจะได้หรือไม่ได้มาดูกัน ไหวปะครับเปลี่ยนครับ
เบิ้งนะ
เบิ้งก่อนครับ
ดูก่อนนะป้าจะหมดไหมไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจแล้วตอนนี้ตอนแรกคิดว่ายังไงก็ทำได้ถูกไหม
ไม่ คิดว่า
ไม่ตั้งแต่แรกเลย
คิดว่าไม่ตั้งแต่ตอนแรกคือ
กินข้าวมา
ใช่มันกินอิ่มมาแต่อยู่บ้านแล้ว
อ๋อ
แล้วมากินต่อ
อ๋อก็เลยมากินต่อ
แล้วก็ยังมีหิวข้าวด้วยซ้ำตอนที่กิน
แสดงว่าเดี๋ยวจะเบื่อก๋วยเตี๋ยวไปอีกเป็นอาทิตย์เลยเนี่ยถ้าสถานการณ์แบบนี้ ไม่เป็นไรเอาลองดูเผื่อมันหมดอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไปลุย ไทยบ้าน1แพ็ค จุๆไปเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ แต่วันนี้ไม่หมดเนาะไม่หมดนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่บอกว่าตัวเองกินจุกินเก่งนะครับมาครับผม20ถ้วย20นาทีกินหมดไม่ต้องจ่ายตังค์ครับตกถ้วยละนาทีมากกันหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปละคร